ลงมือครับหมูคนเขาเขาบ่ฮอดครับ พี่น่าแต่เห็ดเผาะพี่น้อง ปาดบ่คุยบ่สีก็หลายปานนี้ครับ พี่น่า แม่นเบิดแล้วครับนี่ขึ้นมาพี่ นี่ครับเขียวไปจุ่มเลยครับผมปาดไกลๆบ้านเนี่ยก็ยังเหลือหลายอยู่ครับพี่น้องครับเอาโจพาพี่น้องไปไกลได้มือนี้ ข้ามถนน จากบ้านเจ้าของนี่ครับลงมา ไอ้เพาะพี่น้องมือนี้ มีการไปไกลครับมือนี้ หาเบิ่งเห็ดเพาะแถวไต่บ้านดอกมือนี้ หลุมมันมันก็กระบาวโจเด้อครับ พอสิมานมาเนาะตอนนี้กำลังย่าง ลงมาครับไม้ ไม้ติดบ้านเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ บ้านบ่าวโจครับ ไปนี่ ลงมานี่ก็ปลาเห็ดข้ามถนนมานี่ก็ปลาเห็ดเลยพี่น้องเอ้ยอีสาบ่อีสาบ่ ได้อีสาบ่าวโจเนี่ยเนาะ กระดิ่งมันหมานนำบ่าวโจเด้อครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนพี่น้องเนาะ เป็นทางการครับพบกันวันที่สองนะครับ ที่สอง พฤษภา มิถุนาบ่เดือนนี้ เดือนสองมิถุนาหกเจ็ดเด้อครับเด้อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวโจนะครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะตอนนี้ก็มาหอดไม้แล้วครับข้ามถนนมาเลยพี่น้องเดี๋ยวบ่าวโจสิมานจะได้ไทยเบิ่งเด้อครับเด้อหมานแล้วครับเข้ามาก็ดี นี่พี่น้องนี่ เห็ดเพาะครับ ไต่ผ่านบ่าวโจนี่ออกกันครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ถ้าทุกคนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างบนครับ บ่าวโจก็เลยลงมา เคลียร์แถวไก่บ้านนี่ครับผม ไปครับน้องพออีกแล้วครับ นี่เป็นฟูอยู่ในกอไม้ครับโอ้ยดอกเห็ดพี่น้อง ดอกเห็ดไต่เงื่อนบ่าไต่บ้านบ่าวโจนัดเด้อครับนี่เอ้ย เคลียร์น้ำขี้เก่าเพิ่นนี่พี่น้องบ่าวโจนัด มาเคลียร์เบิ่งแล้วเหมือนนั้นมันดอกหน่อยก็เลยบ่ได้มาเคลียร์เพิ่นเพิ่นมาเคลียร์เอาครับ บ่าวโจก็ไปหาทางไกลเนาะ ทางไกลบ่ได้ลงมาแวะเลยวันนี้เพิ่นก็เลยเคลียร์เพิ่นแล้วครับแต่ว่าก็ยังมีเหลืออยู่เด้อพี่น้องนี่ ดอกหนึ่งครับนี่ มันมาเป็นทำบ่าวโจเด้อครับ เรื่องหูและตาเพิ่นนี่ แต่เฮ็ดน่าจะแก่แล้วพี่น้องน่าจะเป็นเฮ็ดใจดำเนี่ยแหละครับพอดีต้มแซ่บครับ เอ้ยบ่ได้ไปไกลเด้อพี่น้องบ้านบ่าวโจนี่ นี่ครับมาเบิ่งอีกบ่าวโจเนี่ยมาว่าแม่นอีกดอกหนึงด้วย นั่นดิ พี่น้องเอ้ยลงมาไต่เฮือนนี่ก็พอได้แกงอยู่เด้อครับ ทำที่แกงเฮ็ดนี่ เพิ่นยังมีลูกน้อยๆเพิ่นก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง พอได้เคลียร์เหลืออยู่เด้อครับ ไปครับหลุนมันๆกันเรื่อยๆครับว่า ไม้ไก่บ้านหรือว่าไม้ไต่บ้านบ่าวโจสิมันปานใดเนาะไปครับ อุ้ยยุ่งพี่น้อง นี่ มานี่แล้วครับยุ่งกันหลายขนาดเลยอยากกันยุ่งเอาบ่อยู่เลย เอ้ยไม้ไต่บ้าน เป็นผู้เด้อพี่น้อง บ่นี้บ่ได้เอามาปลูกหรือว่าเอามาจากไหนนะครับเด้อเพราะว่าหมองนี้เพิ่นออกทุกปีนะครับไม้ไต่บ้านนี่พี่น้อง นี่เบิ่งหันบ้านบ่าวโจนัดเด้อครับนะขึ้นไปข้างบนนะครับถนนไปกระเมนแล้วครับ ไปครับมันหมานนำกันครับว่าไม้ไก่บ้านนั่นสิพ่อแกงอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องไปครับไปอีกแล้วครับ นี่ เพิ่นฟูนะครับนี่ กลับมาอีกรอบแล้วครับหลังจากที่ไปส่งของเสร็จนะครับเนาะ บ่าวโจก็ลบมาเลยครับ มันบ่ไกลบ้านเนาะครับเนาะ ติดบ้านลบมาก็ลงมาเคลียร์เล่นครับ บ่พอได้แกงเลยบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆครับ มีออเดอร์มาสาวสกลกระโท ก็เอิ่นใส่ครับบ่แม่นโท คนโทรมา สาวสกลก็เอิ่นมาว่า ส่งของ บ่าวโจก็ขึ้นไปครับเพราะมันไกลบ้าน ไปครับ ครับพี่น้องครับ พออีกแล้วนี่ โอ้ยเบิ่งดอกนี่ ดอกเห็ดพี่น้อง นะ มันหมานเลยครับมองดอกสองดอกไปพี่น้อง ไปครับ ไปครับ พี่น้องนี่ นี่นี่นี่ <laughs> สาวสกุลค้าขายของมันนี่คือว่าบ่บ่ได้เข้าป่าไกล บ่าวโจนัดก็เลยว่าขอลงไปเลาะแถวไต่บ้านเด้อสาวสกุล ถ้ามีออเดอร์สั่งของบ่าวโจนัดจังสิไปส่งนะครับเนาะเพิ่นก็สิเอื้อนลงมาใส่ครับ คนเราฟังโน้นเองพี่น้องเอ้ย ดูนะ มันเสือหน่อยพุ่นพี่น้องพุ่น โอ้ยยังออกอยู่ได้นี่ครับ เสือหน่อยเพิ่นยังหลายอยู่ครับ ไปครับมันมากันเรื่อยๆครับ ครับ ดอกหนึ่งครับ นะ ดอกหนึ่งครับ โอ้ครับครับพี่น้องครับ ไปครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับโอ้ย มือน้องดอกไงเลยคุณน่ะโอ้ย พอไก่บ้านครับ มือเคลียร์ก่อน มันมีอีกพี่น้อง ในเป็นเคลียร์บ่ถึงเขานั่นดิเพิ่นไม่ออกกับพ่อ ใส่กระตา โอ้ยเด้อมาให้พ่อนำบ่าวชนัดบัดนี้ ส่วนนี้บ่ไปไกลครับ ขายของนำหาเหรียญแถวบ้านนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวเขาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัดนำเด้อครับ ที่พ่อบ่ได้ออกไกลบ้านก็มีครับ ไปครับ พออีกแล้วพี่น้อง นี่สองดอกเลยครับนี่ สาม ดอกพี่น้อง โอ้เดี๋ยวนะพี่น้องนะ นี่ครับ สามดอกไอ้อยู่นี่ โอ้แม่นี่ป่ะ หินนี่พี่น้อง สันเนเด้อครับเก็บมือหนึ่งท้ายมือหนึ่งเนาะว่าบ่าวโจลงมาผู้เดียวครับมือนี้ไอ้สาวสกลขายของอยู่ข้างบนที่บาทครับนี่ดอกหนึ่งพี่น้องนี่ กำลังฟู กำลังฟูครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็มาเคลียร์ลายให้พี่น้องเบิ่งดอกนี่ก็บักใหญ่แล้วครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็มาเคลียร์ลายได้ครับแต่ว่า เพิ่นเคลียร์บ่ถึงบ่ฮอดก็มีบางหม่องเนาะเขาก็มาเคลียร์ตามรอยเก่าเพิ่นครับอืมเป็นนี่ก็แตกพี่น้องนี่เดี๋ยวบ่าวโจ้พากันไปเบิ่งเทิงครับ นี่พี่น้อง ดอกนึงครับนี่ดอกนึงบ่าวโจ้เคลียร์ขึ้นพอกัน นี่ครับ พี่เห็ดในกระตาเขา คึบลงกระตาแล้วครับไปครับ พออีกแล้วครับ เคลียร์ลงเลิกๆเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นถมไว้ก็มีบางหม่องครับ เอาเคลียร์ลงเลิกเขาก็พอครับ เอาเคลียร์ไปเรื่อยครับ นั่นดีพี่น้อง นั่นดีนั่นดี เคลียร์ไปเรื่อยก็พอเรื่อยครับ ที่ว่าบ่าวโจจะเอามาฝังไว้บ่ที่ว่าบ่แม่นเด้อพี่น้อง นั่นนั่นเห็นบ่นี่บ่ได้ฝังนะครับนี่เพิ่นอยู่ใต้หินเนี่ยนี่ นะครับเนาะ เห็ดป่าธรรมชาติครับแต่ว่าป่ามันอยู่ใกล้บ้านเพิ่นแล้วครับผม ป่าหัวไห้ไปหน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่แหละครับ บ่าวโจก็ขอมาหานำ ไปครับ พออีกแล้วพี่น้อง นี่โอ้ยบ่ได้ไปไกลครับมื้อนี้ ใกล้บ้านนี่แหละบ่าวโจ มาเด้อมาเฮ็ดน้ำบ่าวโจพี่น้อง มาฮอดบ้านบ่าวโจเลยผู้ใดรู้จักบ้านบ่าวโจก็จอดรถบ้านบ่าวโจก็ลงมาเลยครับ ข้ามถนนลงมาเลยเด้อครับ หาเขียดพอนำกันพี่น้อง มื้อนี้ บ่ได้ไปไกลครับมื้อนี้ มาตั้งแต่บ้านนี่ ลงไปข้างล่างมันก็เป็นป่า ป่าหัวไห้ไปหน้าครับพี่น้องมองเคลียร์บ่อึดครับ เคลียร์ไปนำหมองเก่าเพิ่นนี่แหละไปครับ พออีกแล้วครับ นี่เคลียร์ไปเคลียร์มาก็พอดอกนึงพี่น้องแต่ว่าบ่าวโจสิได้ขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวสิลบลงมาใหม่เนาะจะมาต่อนำบ่าวโจอีกครับผมเพราะว่าไปส่งของก่อนพี่น้องสาวสกลว่ากะเพราเพิ่นแล้วแล้วครับเพิ่นสั่งข้าวกะเพรามาเดี๋ยวไปส่งของแล้วค่อยมาหาต่อเด้อครับไปไปไปส่งของกันครับพี่น้องเอ้ยย่างขึ้นมาสิฮอดถนนแล้วก็ยังพออีกอยู่ครับ นะดอกเห็ด พี่พี่พี่น้องพี่ มึงพี่ครับ พี่พี่ เอามือลูบเอา สิย่างเมื่อข้ามถนนครับ ไปส่งของก่อน เดี๋ยวบ่าวโจจะพาพ่อแม่พี่น้องมาหาต่อเด้อครับ ไปครับ น้อง ดูนะหุ้ยพี่น้อง ว่ามันดอกเดียวโบแมนครับ พี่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 น้อง อาด ป่าใกล้บ้านก็มีอะไรดีๆให้เราหาอยู่เด้อครับ ว้ายเหลือตาเขาวะนี่ เฮ็ดเพิ่นฟูหมดเลยเด้อพี่น้อง เคลียร์ลงเล็กๆนะครับเพื่อมีดอกได้เป็นฝังเพิ่น ดอกได้ฝังเล็กนะพี่น้องเนาะ ไปครับมันมันกันเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ มันดอกสองดอกไหมเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ยังไข่อยู่ครับเพราะมันอยู่ไกลบ้านเจ้าของเองครับ ครับเอาโจเขี่ยขึ้นไปเนาะ เอาเห็ดครับพอแล้ว มองได้ที่มันยังดอกหน่อยเป็นเคียร์ทมครับนี่อย่างสินี่ ทำมาเคลียร์น้ำขุ่นเพื่อกระเพาะครับ คืออยู่เป็นจุ่มกันอยู่เลยพี่น้อง ก็นี่ ครับดูฟังหนึ่งกันครับ จะไหมพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ในหินมีอีกดอกไม่ดอกหนึ่ง มันมีดอกเดียวในมีสอง สาม พี่น้องสี่ ฮ่า นี่ได้สี่แล้วครับ มีออกมาฟังอีกวะ ไปกันเรื่อยๆครับ ดอกหนึ่งพี่น้องมันอยู่เทิงหินเลยครับ ไปครับมันมันกันเรื่อยๆครับ นี่ครับ บ่าวโจเคลียร์ขึ้น มีดอกหน่อยพี่น้ำอยู่ครับ อู้ยพี่น้องใช่เลย พี่ดอกนึงพี่น้องพี่เคลียร์ฟงพี่แล้วครับ สั่นนี่เด้อพี่น้องเด้อว่ามือหนึ่งเก็บมือหนึ่งทายคือเก่าครับผม มาคนเดียวครับเดินข้ามมาคนเดียว สาวสกลขายของ ขายกับเขาเป็นครับ ไปครับ บ่าวโจเห็นแตกๆพี่น้องก็เลยเคลียร์เบิ่งก่อนครับ อย่าโมเมนที่ทายพี่น้องเบิ่งว่า เคลียร์เบิ่งแม่นอีหลีครับ ดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่อีกดอกหนึงครับ เอ้ย ปลาไก่นี่ครับพ่อเห็นกันทั่วเห็ดนี่ ดอกใหญ่งามเลยพี่น้อง เขี่ยเมื่อยคือไปกินเขาตอนนั้น <laughs> พี่น้องเนาะบ่ได้ไกลเลยครับ เขี่ยมันลินอยู่นี่แหละมื้อนี้หาพี่ข้าน้อง หาเห็ดครับ บ่ได้ไปป่าไกลเด้อครับ ข้ามบ้านข้ามถนนมาจากบ้านบ่าวโจย่างข้ามมาเลยครับ ไปครับเดี๋ยวบ่าวโจไทยเบิ่งอีกรอบครับผม ไปอยากสิคุยแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วครับ นั่น เอ้ย นี่มาโลดพี่น้องผู้ใดสิมา อยากหาเห็ดเพาะเนาะ แวะเฮือนบ่าวโจเนี่ยบ่าวโจบอกนะครับว่าลงมาหนีเด้อโลดนี่หาเห็ดเพาะครับบ่าวโจก็บอกหลายคนแล้วเพิ่นมาเพิ่นก็ได้แน่อยู่ครับ นี่อีกครับพี่น้องครับ โอ้ ดอกงามๆมันแต่พี่น้องดอกน้อยนะครับ ดอกงามนี่พี่ดอกนึงครับ เปิดแล้วบอก นั่นอีกดอกหนึ่งครับ สามเลยมองนี้ไปครับ อ่าส่งไปเลยครับพี่น้อง นะ พี่ดอกหนึ่งเด้อครับ พี่ดอกหนึ่งครับ ข้างหินพี่ ไปครับเดี๋ยวบ่าวโจที่เคลียร์เบิ่งเคลียร์พอที่ไทยพี่น้องเบิ่งน้ำอีกครับ ค่อยแล้วครับ อาจสิมูบ่ใหญ่เลยเด้อครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ขึ้นเขาเนาะ เก็บอยู่ใกล้บ้านนี่แหละครับผม ครับ นี่ครับดอกนึง เคลียร์เบิ่งได้ไหม ถึงหมู่เพิ่น ไปครับ พออีกแล้วครับ ภูดินอยู่เลยดอกเบลอเลยครับผมไปครับผมเหมือนเดิมครับ นี่ อุ้ยดอกเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ยพี่เจ้าพี่น้องพี่พี่ เห็นบ่เนาะพี่ พี่ครับบ่าวโจกำลังจิ้มอยู่พี่ มึงแต่ละดอกพี่ล่ะ ปาด ดอกเห็ดเผาะพี่น้อง คักขนาดเลย บ่ได้ใกล้บ้านพอดีครับนี่ครับ พออีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ พี่ดอกหนึ่งครับเบิ่งน้ำบ่าวโจไปเรื่อยๆเด้อครับ พี่ครับพี่น้อง เห็นไหมเนาะพี่ พี่เห็ดเผาะ หัวน้ำเสาะบนฟูขึ้นมาแล้วครับพี่ดอกหนึ่งครับพี่ เห็นไหมพี่น้องพี่ นั่น มันอีกสามครับหมองนี้ มันเบียนอยู่แถวเก่าเลยนะครับย่างกลับไปกลับมาก็เห็นเพื่อน โอ้ยพี่น้องนี่เสียงรถบ่ครับ แต่บ่าวโจถ่ายเบิ่งอยู่ติดถนนนี่เด้อพี่น้องนะ นั่นก็บ้านบ่าวโจนัดครับ รถเลียนฟานนั่นคือถนนครับไปครับเสียเวลาครับเก็บเลยแล้วกันครับผม เก็บเห็ดฟูก่อนเด้อพี่น้องอย่างที่มาเคลียร์นะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวโจที่มาเคลียร์หมองน้ำปนอยู่ครับ เก็บตัวฟูให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะครับ นี่ครับ อุ้ย สะออนไลน์ครับพุ่นนะ พี่ครับ นี่ครับผม อุ้ย นะ ดอกหน่อยมันก็ยังมีอยู่ครับ นี่พี่น้อง ป้าดเปิดใบใหม่ขึ้นขาวจีบเลยครับ ไปครับเดี๋ยวบ่าวโจขอเคลียร์ก่อนด้วยครับเดี๋ยวพอบ่าวโจไทยเบิ่งอีกครับนี่พี่น้องเคลียร์ไปกับพออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง ครับ ไปครับอีกดอกหนึ่งครับเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้ครับ ขาวๆเลยครับผม ไปครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ดอกขาวๆกันเลยครับ โอ้พี่น้อง พออีกแล้วครับ หนึ่งดอก อยู่ข้างหินโอ้พี่ดอกนึงพี่น้องสอง พี่ครับพี่พี่ พี่สองดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ปาดพุ่น โอ้ยดอกเห็ดอ่อนซ้อนเด้มาคักกระโดดดอกแต่พี่น้องแต่ละดอกไปครับไปไปมันมันกันอีกเรื่อยๆครับ อีกเลยพี่น้อง ชมกันยาวๆเลยครับมือนี้ พี่ดอกเห็ดครับ ดอกนี้บ่ใหญ่ครับ พอดีแซ่บเลยดอกนี้ก็ดี ไปครับ อีกแล้วครับ กำลังฟูขึ้นเลยจากดินครับ ไปครับ ครับพี่น้องครับบ่าวโจนัสที่พาพี่น้องออกจากป่าที่เขาบ้านเลยนะครับวันนี้นี่บ้านครับนี่ผลงานที่บ่าวโจนัสได้มื้อนี้ เดี๋ยวบ่าวโจนัสไทยเบิ่งครับ นั่นน่ะ เหลือน้อยเดียวก็สิเต็มตาหน่อยไปเลยพี่น้อง แกง ใหญ่หนึ่งไปด้วยครับนี่มีแต่ดอกงามๆเลยจะได้เขามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อครับพี่น้องครับเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสนะครับผม แล้วก็จะได้คลิปต่อไปเพื่อพี่น้องเบิ่งครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวโจนัสขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ กลับบ้านแล้วครับไปเฮากลับบ้านนำกันเด้อครับ ไกลๆบ้านนี่แหละมันหมานไกลๆบ้านครับมื้อนี้ไปครับ